คนที่เพิ่งเป็นทนายกับคนที่เป็นทนายมาเกือบสี่สิบปีครึ่งชีวิตของเขาเนี่ยร้อนวิชาเหรอคะ มันหน้ามันโหน่งไงอย่าเก่งแต่เห่าไปเจอกันหน่อย ขยันฟ้องลูกอีช่างฟ้อง เป็นทนายจริงเหรอวะ
ทำเอาสาวกที่กำลังติดตามเรื่องราวของกลุ่มน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะกับฝั่งของทนายอนันต์ชัยค่ะไม่ได้พักกันอีกแล้วเพราะว่าล่าสุดนะคะเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมทนายธรรมราชกับท่านผู้ชมลูกศิษย์แล้วก็ทนายฝั่งของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะได้โพสต์ว่าวันนี้ตนจะนำหลักฐานที่เป็นคลิปนะคะที่ทางทนายอนันต์ชัยข่มขู่อาจารย์รักคำรามนะคะไปมอบให้กับกองปราบประกอบสำนวนคดีพร้อมกับแนบคลิปนะคะที่ตนค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าสื่อที่จะฟ้องคัดมาเป็นสื่อที่กล่าวหาน้องไนซ์ว่าอ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามีห้ารายการที่นำเสนอแบบชัดเจนจริงๆมีมากกว่านั้นแต่ว่าแจ้งไปแล้วเขาก็ลบแต่ว่าห้ารายการนี้ยังไม่ลบซึ่งได้ฟ้องไปแล้วหนึ่งรายการต่อศาลเยาวชนและครอบครัวสุราษฎร์เรื่องพรบคุ้มครองเด็กเดี๋ยวสื่อมวลชนจะเข้าใจว่านำเสนอข่าวเด็กไม่ได้เลยได้ครับตามมาตรายี่สิบเจ็ดไม่ได้ห้ามนะเขาห้ามเฉพาะนำเสนอโดยมีเจตนาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติคุณแล้วก็จิตใจแต่ถ้าคุณนำเสนอตามความเป็นจริงไม่ได้ใส่ความใส่เรื่องราวเป็นเท็จแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเจตนาหรือไม่เจตนาก็เท็จไงครับนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเด็กใส่ความอ้างตัวว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดอันนี้มันชัดเจนขัดตามมาตรายี่สิบเจ็ดแน่นอนครับแล้วที่บอกว่าพ่อแม่เป็นคนนำเสนอเป็นต้นเรื่องมาก่อนอันนี้ผมบอกได้เลยว่าพ่อแม่เขาไม่ได้นำเสนอในลักษณะที่มีเจตนาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเล็งเห็นผลไหมไม่เล็งเห็นผลแน่นอนเพราะว่านำเสนอในกิจกรรมของอาจารย์น้องที่ไปทำกิจกรรมสอนสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องที่ดีครับทำไมจะนำเสนอไม่ได้แต่ถ้าสื่อบิดเบือนอันนี้ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายโดยโพสต์ดังกล่าวนะคะยังได้ระบุข้อความอธิบายเรื่องที่ไปมอบหลักฐานของทนายอนันต์ชัยนะคะให้กับกองปราบประกอบสำนวนคดีด้วยว่าผมไม่เคยข่มขู่อาจารย์รักคำรามมีหลักฐานชัดผมมีแต่บอกให้อาจารย์รักพูดตามความจริงและบอกอาจารย์รักว่าอย่านั่งเฉยๆเวลามีคนมากล่าวความอันเป็นเท็จต่อหน้าเราเพราะว่ามันจะทำให้คนฟังเขาเข้าใจว่าอาจารย์รักคำรามเห็นด้วยกับคำพูดที่เป็นเท็จที่คนอื่นพูดโดยที่เรานั่งเฉยไม่โต้แย้งใดๆดังนั้นแล้วในวันต่อมาอาจารย์รักคำรามเมื่อออกรายการจึงได้แก้ข่าวในต้นรายการว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้จึงแก้ข่าวให้และการแก้ข่าวคือการพูดตามความจริงที่เกิดขึ้นไม่มีใครข่มขู่อาจารย์รักคำรามให้พูดแต่อย่างใดแต่การที่ผู้ร่วมรายการท่านนั้นบอกและพูดกับอาจารย์รักว่าจะดำเนินคดีหากไม่เป็นพยานให้และบอกว่าให้เลือกระหว่างจะเป็นผู้ต้องหาหรือพยานทั้งที่อาจารย์รักคำรามไม่ได้กระทำอะไรที่ผิดกฎหมายอันนี้แหละเขาเรียกว่าข่มขู่ชัดเจนหลักฐานคลิปชัดเดี๋ยวผมจะเอาไปมอบให้กองปราบเพื่อเป็นพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดีเดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริงใครจอมปลอมเออว่างๆก็ช่วยงัดกระดูกออกมาให้ดูหน่อยสิตกลงแล้วกระดูกเหล็กหรือว่ากระดูกพรุนกันแน่ และยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะว่าอย่ามาสี่ข้างอวดอ้างกระดูกตนจะฟ้องคนนั้นจะดำเนินคดีคนนี้หน่วยงานราชการถ้าไม่ทำภายในสามวันจะให้หนึ่งห้าเจ็ดขอถามหน่อยหนึ่งห้าเจ็ดอะไรไม่ทราบหวยหรือว่าอะไรครับล่าสุดเป่าประกาศยุยงปลุกปั่นให้พระออกมาอีกแกทำอะไรของแกอันนี้คือเอาจริงแล้วใช่ไหมจะให้ประชาชนคนปฏิบัติธรรมกลัวตอนไหนแจ้งเวลามาด้วยนะเดี๋ยวจะเล่นด้วยสักสองนาทีเอองัดกระดูกออกมาแล้วไม่มีไม่ใช่เหล็กท่านจะว่ายังไงการยัดเยียดคำพูดที่เป็นเท็จโดยอาศัยจังหวะชุลมุนไม่ให้อีกฝ่ายพูดพูดเองเออเองพฤติกรรมแบบนี้ต้องส่งเรื่องให้ศาลตัดสินครับดูพฤติกรรมมานานผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วกระดูกเหล็กหรือว่ากระดูกพรุนจากนั้นกันท่านผู้ชมอีกหลายชั่วโมงต่อมาในวันเดียวกันนะคะทนายธรรมราชก็ได้โพสต์คลิปของตนค่ะที่นำหลักฐานไปยื่นที่สำนักงานตำรวจสอบสวนกลางพร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบนะคะว่ามอบหลักฐานคลิปเสียงข่มขู่ให้ใส่ร้ายอาจารย์น้องไนซ์ออกสื่อช่องดัง ขณะที่ทางด้านของทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะหรือว่าเจ้าของฉายาทนายกระดูกเหล็กนะคะก็ได้เคลื่อนไหวใน Facebook ของตนเองค่ะโต้กลับเดือดด้วยหลักฐานไม่แพ้กันนะคะโดยได้เขียนข้อความว่าวันนี้ผมทราบข่าวทนายธรรมราชไปที่กองปราบยื่นเอกสารข่มขู่น่าจะเป็นเรื่องที่หาว่าผมข่มขู่อาจารย์รักคำรามเรื่องข่มขู่เจ้าลัทธิเชื่อมจิตวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีอาจารย์รักส่งข้อความถึงผมว่าไม่ได้ข่มขู่และคนที่อัดเสียงเนี่ยไม่ใช่อาจารย์รักแต่ว่าเป็นทนายความคนหนึ่งลองอ่านกันดูนะครับข้อความชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคลิปเสียงที่เป็นประเด็นในข่าวสวัสดีครับคุณทนายอนันต์ชัยชัยเดชผมอาจารย์รักคำรามขอมาชี้แจงเรื่องคลิปเสียงที่กำลังเป็นประเด็นด้วยขอเริ่มจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการเคลียร์ชัดๆที่ผมได้ไปออกรายการสองวันโดยเฉพาะวันแรกได้ออกรายการร่วมกับคุณในห้องแต่งตัวได้มีพิธีกรรายการแขกรับเชิญผู้ติดตามต่างๆคุณอนันต์ชัยรวมถึงผมด้วยและแฟนผมต่างก็นั่งอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกันระหว่างรอออกอากาศเราทั้งหมดได้ร่วมพูดคุยกันในประเด็นต่างๆช่วงหนึ่งของการสนทนาคุณอนันต์ชัยได้พูดกับผมว่าจะฟ้องร้องผมซึ่งผมฟังแล้วก็ตกใจอย่างมากผมสังเกตจากน้ำเสียงที่คุณพูดกับผมเป็นเสียงที่ดังและหนักแน่นประกอบกับท่าทางที่ดูขึงขังแข็งกร้าวตอนนั้นผมค่อนข้างเชื่อว่าคุณอนันต์ชัยกำลังข่มขู่ผมและผมเองก็เกิดอคติกับคุณเช่นกันหลังจบรายการผมได้เดินทางกลับบ้านความรู้สึกในวันนั้นเต็มไปด้วยความกดดันเครียดและสับสนเมื่อผมเปิดมือถือดูได้มีสาย missed call เข้ามาผมกดโทรกลับไปปรากฏว่าเป็นทนายความท่านหนึ่งได้โทรมาหาผมและถามผมว่าทำไมผมไปพูดยืนยันว่าที่ดินไม่โปร่งใสหากไม่ไปแก้ไขอาจจะมีการดำเนินคดีกับผมซึ่งผมในตอนนั้นมีภาวะความเครียดอยู่แล้วพอมาฟังเช่นนี้จึงเครียดมากขึ้นจึงตอบไปด้วยภาวะใจที่ยังไม่ปกติและการมีอคติต่อคุณว่าผมถูกข่มขู่จากคุณอนันต์ชัยจากนั้นผมได้รับปากจะไปแก้ไขให้วันรุ่งขึ้นระหว่างทางที่ผมกำลังเดินทางไปออกรายการในวันที่สองทางด้านของทนายคนเดิมก็โทรมาหาผมเป็นครั้งที่สองและย้ำให้ผมพูดแก้ไขเรื่องที่ดินและผมก็ได้ทำตามนั้นวันต่อมาคือวันที่สองพฤษภาคมผมรู้ว่าผมเนี่ยกลับมาอยู่ในภาวะปกติแล้วและได้โอกาสโทรไปคุยกับคุณอนันต์ชัยเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งคุณอนันต์ชัยได้ถามผมว่าผมได้แอบอัดคลิปเสียงสนทนาในห้องแต่งตัวไหม ผมตอบปฏิเสธว่าไม่ได้อัดเสียงจากนั้นเราได้คุยกันในหลายๆเรื่องซึ่งใช้เวลาในการสนทนากันนานพอสมควรจึงทำให้ผมได้คุ้นเคยกับสไตล์การพูดคุยของคุณซึ่งเป็นคนคุยเสียงดังเป็นปกติอยู่แล้วทำให้ผมที่เคยคิดว่าคุณข่มขู่ผมในวันนั้นจึงไม่ใช่ความจริงเพราะว่าวันนั้นในห้องแต่งตัวที่เจอกันผมเจอคุณเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอหรือว่าพูดคุยกับคุณอนันต์ชัยมาก่อนและได้เจอกันเพียงช่วงสั้นๆในรายการทำให้ผมไม่รู้จักคุณมากพอ และหลังจากที่เราคุยสนทนากันเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องงานบุญที่คุณอนันต์ชัยได้ทำเอาไว้มากมายเพื่อพระพุทธศาสนาผมขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งซึ่งผมเองก็เดินทางสายบุญมาอย่างยาวนานเช่นกันและรู้ว่าใจจริงของคุณเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมจึงไม่ใช่คนที่จะข่มขู่ใครได้และคุณในการทำหน้าที่ทนายความที่ซื่อตรงและทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อนำความถูกต้องและยุติธรรมให้เกิดแก่สังคมที่ชื่นชมที่สุดเลยก็คือการที่คุณเป็นคนให้โอกาสคนสำหรับคนที่อาจจะเคยทำผิดหลงผิดแต่กลับใจมาเดินทางที่ถูกนี่คือสมบัติที่ดีของการเป็นทนายความและผมได้แอบถามคุณอนันต์ชัยว่าที่เราคุยกันนี้คุณแอบอัดเสียงผมหรือไม่คุณตอบว่าไม่ได้แอบอัดเสียงใครผมเป็นคนตรงๆคุยกับใครที่ไหนก็คุยด้วยความจริงใจผมอาจารย์รักคำรามรู้สึกสบายใจและวางใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นผมอาจารย์รักคำรามขอยืนยันอีกครั้งว่าคุณไม่ได้ข่มขู่ผมแต่อย่างใดในเหตุการณ์ในวันนั้นแต่เกิดจากการที่ผมสำคัญผิดไปเองและคำพูดต่างๆเกิดจากผมกดดันตัวเองและภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติในวันนั้นส่วนเรื่องคลิปเสียงที่เป็นประเด็นนั้นเริ่มจากการที่หลังจากวันนั้นผมได้ไปออกรายการดังกล่าวกลุ่มที่เป็นคู่กรณีของคุณอนันต์ชัยได้มีการไลฟ์ทางโซเชียลและอ้างว่ามีคลิปเสียงที่ผมถูกข่มขู่จากคุณอนันต์ชัยผมแปลกใจว่าคลิปเสียงที่สนทนาของผมนี้มาจากไหนผมแน่ใจว่าผมไม่ได้ให้ใครมาอัดเสียงผมเลยแต่เมื่อคิดดูดีๆจึงพอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นตอนที่ทนายคนนั้นได้โทรหาผมสองครั้งในวันที่สองที่ผมไปออกรายการผมจึงได้โทรกลับไปหาทนายคนนั้นและได้ถามความจริงถึงเรื่องนี้และเขายอมรับว่าเขาแอบอัดคลิปเสียงของผมในประเด็นที่ผมอ้างว่าคุณอนันต์ชัยข่มขู่ผมผมแสดงความไม่พอใจต่อเขาอย่างชัดเจนว่าผมไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำเช่นนี้เพราะว่าเป็นการเสียมารยาทและเป็นการสนทนาแบบไม่จริงใจผมบอกเขาว่าผมไม่อนุญาตให้เอาคลิปเสียงนี้ไปเผยแพร่ที่ใดหรือส่งมอบให้หน่วยงานใดๆโดยเด็ดขาดผมได้ใช้เวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดและเรียบเรียงอย่างถูกต้องจึงได้ส่งเอกสารนี้มาซึ่งคุณอนันต์ชัยสามารถนำไปเผยแพร่สู่สาธารณชนได้ครับ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวกับท่านผู้ชมทนายอนันต์ชัยนะคะก็ได้แนบรูปภาพหลักฐานที่อาจารย์รักคำรามนะคะส่งข้อความมาหาโดยอาจารย์รักค่ะได้ทักแชทเข้ามาบอกว่าพี่เปียกครับผมได้ส่งข้อความชี้แจงเกี่ยวกับคลิปเสียงเพื่อให้เกิดความชัดเจนครับจากนั้นก็ได้แนบไฟล์ Word Document นะคะที่ระบุข้อความตามที่ได้อ่านไปข้างต้นนอกจากนี้ค่ะในโพสต์ของทนายอนันต์ชัยนะคะก็ยังได้มีการแนบลิงก์โพสต์ของทนายธรรมราชเป็นการโต้กลับถึงเจ้าตัวอย่างชัดเจนค่ะ ขณะที่ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นะคะทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าผมเป็นกำลังใจให้ครับพี่ซึ่งทนายอนันต์ชัยนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่าขอบคุณครับและเพจอีซอขยี้ข่าวค่ะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นกันนะคะโดยบอกว่าหมาตัวไหนเห่าเก่งบอกมาเลยนะคะทนายเดี๋ยวซอจะช่วยเห่าให้แทน ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวท่านผู้ชมจุดเริ่มต้นนะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาในรายการเคลียร์ชัดๆนะคะได้เชิญอาจารย์รักคำรามมาในรายการเผชิญหน้ากับทนายอนันต์ชัยชัยเดชพร้อมด้วยกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะประธานเพจเป็นหนึ่งและดรอดิเทพผาทาเจ้าของบทความเกี่ยวกับเรื่องอาเนนชสมาธิที่ทางแอดมินเพจนิรมิตเทวาจุติค่ะได้มีการนำไปอ้างเป็นหลักฐานนะคะว่าเชื่อมจิตมีจริงตามพระไตรปิฎกมาร่วมพูดคุยกันในรายการถึงประเด็นสารตั้งต้นลัทธิเชื่อมจิตดำเนินรายการโดยคุณตะนรากรค่ะซึ่งในรายการนะคะอาจารย์รักคำรามก็ได้ชี้แจงเรื่องที่ตนค่ะเป็นสารตั้งต้นลัทธิเชื่อมจิตก่อนที่จะบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยุติทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้องไนซ์เนื่องจากเห็นความไม่โปร่งใสเรื่องที่ดินทว่าต่อมาในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะในรายการเคลียร์ชัดๆอาจารย์รักคำรามค่ะก็ได้มาออกรายการอีกครั้งนะคะจากนั้นก็ได้แก้ตัวปมที่พูดว่าถอยออกมาจากน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะเพราะความไม่โปร่งใสเรื่องที่ดินบอกว่าไม่ได้พูดค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับได้ท่านทนายอนันต์ชัยนะครับได้บอกว่า
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินไม่โปร่งใสนะครับแล้วบอกว่าผม
ค่ะ
ออกมาจากตรงนั้นนะ
อ่า
คือเมื่อวานนี้ผมคือฟังแต่จับประเด็นไม่ทัน
ค่ะ
คือผมได้คุยกับ คุณอนันต์ชัยกับทีมงานในในห้องแต่งตัวกันนะ
เราคุยกันในห้องแต่งตัวบอกว่าที่ดินที่มีการไปซื้อเพื่อจะทำเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่โปร่งใสแต่
แต่งตัวกันนะครับ อ่าครับแต่ว่าผม
อ่า
ผมไม่ได้พูดว่าไม่โปร่งใส
อ่า
อ่านะครับก็คือประเด็นนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินน่ะผมบอกจะบอกว่าผมก็ไม่ไม่ไม่ขอคอมเมนต์ผมขอออกมาจากความคิดเห็นตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็คือ ทนายอนันต์ชัยอาจจะมองว่า เขาจะว่าผมออกมาจากแบบการติดต่อกับแม่นกเพราะว่าประเด็นไม่โปร่งใส
ค่ะ
แต่จริงๆผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้พูดว่าที่ดินไม่โปร่งใส
กระทั่งต่อมาในวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะที่ทนายอนันต์ชัยนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ใน Facebook ระบุข้อความว่าดรอดิเทพผาทาได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของตนเองว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนก่อนออกรายการเคลียร์ชัดๆภายในห้องรับรองมีบุคคลหลายคนได้แก่ผมทีมงานอีกสามคนอาจารย์อดิเทพคุณต้นอ้อทีมงานอีกสองคนคุณนรากรทีมงานอีกสองคนอาจารย์รักและทีมงานหนึ่งคนผมไม่ได้ข่มขู่อาจารย์รักคำรามหรือว่านายบัลลังก์ธรรมวิสารนฤพานเจ้าของรายการยาเหนือเมฆแต่อย่างใดทำไมอาจารย์รักคำรามจึงไม่ออกมาชี้แจงให้ผมแม้เจ้าของลัทธิเชื่อมจิตพูดเป็นตุเป็นตะว่ามีการข่มขู่มีคลิปเสียงด้วยทำให้ผมได้รับความเสียหายคำถามก็คือประชาชนเชื่อใครวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกาที่กองปราบแม่เจ้าของลัทธิเชื่อมจิตกับพวกจะได้รับเกียรติไปที่กองปราบอย่างแน่นอนอย่าลืมส่งหลักฐานการข่มขู่ให้กองปราบปรามด้วยนะ ก่อนที่จะไลฟ์นะคะพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าทนายอนันต์ชัยชี้แจงกรณีถูกแม่เจ้าของลัทธิเชื่อมจิตกล่าวหาว่าข่มขู่อาจารย์รักคำรามและมีคลิปเสียงการข่มขู่ในวันที่ สามสิบ เมษายนก่อนออกรายการเคลียร์ชัดๆโดยชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามที่ TOP DARA ได้นำเสนอข่าวประเด็นชี้แจงของทนายอนันต์ชัยไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ผมก็คุยกับอาจารย์ลักษณ์ว่าคุณโชคดีมากที่เจอผมวันนี้ผมก็เลยบอกแกว่า อาจารย์ลักษณ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมจะแจ้งความได้ยินกันหมดครับถ้าอย่างไรก็ตามให้อาจารย์ลักษณ์คิดเอาว่าอาจารย์ลักษณ์จะเป็นผู้ต้องหาหรือว่าจะเป็นพยาน
ทางด้านของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดฟาดทนายธรรมราชนะคะหลังจากที่เจ้าตัวค่ะได้เริ่มโพสต์ถึงทนายอนันต์ชัยด่าจุกเป็นทนายจริงๆหรือเปล่าพร้อมฟาดกลับนะคะเดี๋ยวก็รู้ใครของจริงกันแน่
ทนายเขาโพสต์ผมไม่เคยข่มขู่อาจารย์รักคำรามมีหลักฐานครับ ผมมีแต่บอกให้อาจารย์รักพูดตามความเป็นจริงและบอกอาจารย์รักว่าอย่านิ่งเฉยๆเวลามีคนกล่าวหาความอันเป็นเท็จต่อหน้าเราเพราะมันทำให้คนฟังเขาเข้าใจว่าอาจารย์รักคำรามเนี่ยเห็นด้วยกับคำพูดที่เป็นเท็จที่คนอื่นพูดโดยที่เรานั่งเฉยไม่โต้แย้งใดๆดังนั้น ในวันต่อมาอาจารย์รักคำรามเมื่อออกรายการจึงได้แก้ข่าว ในต้นรายการว่าไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นไปตามผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งได้กล่าวไว้จึงแก้ข่าวให้และการแก้ข่าวคือการพูดความจริงที่เกิดขึ้น ไม่มีใครข่มขู่อาจารย์รักคำรามให้พูดแต่อย่างใด แต่การที่มีผู้ร่วมรายการท่านนั้นบอกและพูดกับอาจารย์ลักษณ์ว่าจะดำเนินคดีหากไม่ไปเป็นพยานให้และบอกว่าให้เลือกเอาว่าจะเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นพยาน ทั้งที่อาจารย์รักคำรามไม่ได้กระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเป็นทนายจริงเหรอวะนี่แหละเขาเรียกว่าข่มขู่ชัดเจนหลักฐานคลิปชัดเดี๋ยวผมจะเอาไปมอบให้กับกองปราบเพื่อเป็นพยานมาวันเดียวกันกับพวกกูเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปมอบให้ที่กองปราบไว้เป็นพยาน และหลักฐานประกอบสำนวนคดีเดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริงใครของปลอม ว่างๆก็ช่วยงัดกระดูกออกมาให้ดูหน่อยสิครับตกลงแล้วกระดูกเหล็กหรือ เขาเต็มป่าวะ เขาเต็มบาทหรือเปล่าวะ คนที่เพิ่งเป็นทนายกับคนที่เป็นทนายมาเกือบสี่สิบปีครึ่งชีวิตของเขาเนี่ย
ก็ร้อนวิชาอย่างนี้แหละ
ร้อนวิชาเหรอคะ เดี๋ยวโดนด้วยนะคะคนนี้ ระวังสิถือคือพี่สีเด้อ ถึงดักต่อยจากมือและปากดีแบบนี้อีหลี บแม่สุกูดอก บ่เหตุดอกเปลืองขี้มือแต่ระวังถือตีนผู้อื่นนะคะบอกก่อนแบบนี้มันหน้ามันโหน่งไงพูดให้พูดให้คุณแม่เชื่อใจไงพูดให้คุณแม่เชื่อใจหรือเปล่าว่าตัวเองมั่นในเรื่องแน่นในเรื่องกฎหมายคุณแม่จะได้จ้างได้ต่อไงแนะนำนะคะวันที่สิบสามให้ไปยื่นหลักฐานที่กองปราบได้เลยไปเผชิญหน้ากันหน่อยค่ะ จะดีมากๆอย่าเก่งแต่ปากอย่าเก่งแต่ปากอย่าเก่งแต่โพสอย่าเก่งแต่เห่าไปเจอกันหน่อยเขาฟ้องคมชัดลึกเดี๋ยววันนั้นคมชัดลึกก็จะไปค่ะใครที่ถูกเขาฟ้องนะคะไปเจอกันที่กองปราบหรือใครอยากออกไปต่อต้านลัทธิเชื่อมจิตให้ล่มสลายไปเจอกันที่กองปราบ รายการไหนโดนโดนเขาฟ้องบ้างเห็นเขาว่าเขาว่าจะฟ้องรายการโหนกระแส ก็อยากให้แม่เขาฟ้องเหมือนกันอยากไปเที่ยวสุราษฎร์เหมือนกันขยันฟ้องลูกอีช่างฟ้องจริงๆเลย เขาก็จะไลฟ์ตอบโต้เราวันเป็นวันอย่างนี้แหละตอนนี้เขาก็ดูอ้ออยู่นะเขาให้สาวกเขาดูอ้ออยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะแอปมาสอนทำสติปัญญาปัญญาในสมาธิแสงแสงไป Data Data ไป Database ไปอวกาศไปแม่งโลกยานนู่นไปดาวอังคาร ไปแล้วสมองไปแล้ว อีกคนเชื่อก็หนักกว่าอีกคนพูดอีก นอกโลกเลยค่ะ เออไปเรื่อย แล้วจะทำเป็นออกมาสอนทำสุดท้ายก็ก็อดด่าเราไม่ไหวไง นี่เหรอแม่ขององค์พุทธะ ทางออกอริยสัจสี่ทางออกแม่คือประตูนรกค่ะเดินออกไปค่ะ แต่เดินไปดีๆไหมคะ วันนี้แม่ไม่ไลฟ์หรอกแม่จะดูเราไลฟ์แล้วแม่ก็จะออกหาอะไรแบบมา adapt แอป มาสอนทำแล้วก็สติแตกด่ากูเหมือนเดิมจ้ะแม่ไม่ใช่คนดีค่ะ สังเกตสิ เขาจะไลฟ์วันเว้นวันเขาจะดู ไลฟ์ในสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยโพสต์ แล้วเขาก็จะเก็บ
แล้วก็เลคเชอร์ไงเลคเชอร์ทำการบ้านเอามาตอบ
เลคเชอร์ทำการบ้านแล้วก็มาตอบเราไง
พี่จากอาจารย์มหาลัยเหรอ
เออ เออ เอามาตอบเราไง เธอรอเข้าไปช่องเขาตอนเขาไลฟ์เลย เธอไม่ต้องฝากบอกฉันเพราะเขาไม่ยอมอ่านหรอก ใครที่อยู่ ใครที่อยู่สุราษฎร์ นะ มันจะมีป้าร้านค้า ป้าจันป้านวลจันสักอย่างหนึ่งจะรู้เรื่องบ้านนี้ทั้งหมด มีคนให้ข้อมูลมา รู้หมด อ้อจากกระทุ้งเรื่องเชื่อมจิตทุกวันนะคะ จนกว่าวันที่สิบสามอ่ะ จะไป เอาให้มันสิ้นซากไปเลย ใครอยากฟังฟัง ใครไม่อยากฟังไม่ต้องฟัง ป้าข้างบ้านยิ่งกว่ากล้องวงจรปิดเด้อ ถามเรื่องอย่างฮู้มัด ดูเขามั่นใจคลิปเสียงสองคลิปเกิน คลิปที่คุยกับรักคำรามมาเหรอ คิดดูว่าทนายอนันต์ชัยคุยกับผู้พิพากษาผู้พิพากษายังบอกเลยว่า เอาหน่อยเหอะ ปัญญาอ่อนเหลือเกิน บ้าไปแล้ว
อย่างไรก็ตามกับท่านผู้ชมนอกจากทนายธรรมราชนะคะจะออกมาฟาดทนายอนันต์ชัยก่อนหน้านี้สองวันนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวว่าอาทิตย์หน้าจะฟ้องพิธีกรกะปิที่รู้เลยนะคะว่าพูดถึงใครค่ะขณะที่วันนี้เองคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ว่าเรื่องของผมกับอาจารย์ออสจบลงเรียบร้อยแต่เรื่องลัทธิบางอย่างกับพ่อแม่เด็กบางคนผมไม่จบนะครับแล้วเจอกันเนาะท่ามกลางคอมเมนต์ของคนดังค่ะอาทิอีซอขยี้ข่าวนะคะที่เม้นว่าเหมือนกันอีสาวกอีแม่นกแสกไอ้แทมมี่ด่ากูฉ่ำซอก็ไม่ยอมเด็ดขาดถ้ามัวแต่ให้อภัยแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นทางด้านของทนายเจมส์ค่ะที่บอกว่าของแท้อาจารย์ออสนะคะก็ได้มาคอมเมนต์ว่าลุยครับพี่หนุ่มซึ่งคุณกันจอมพลังก็ได้เข้ามาเหมือนกันนะคะบอกว่ามาอ่านคอมเมนต์ครับ ก็เรียกได้ว่าทุกคนทุกฝ่ายนะคะพร้อมที่จะเคลื่อนไหวซัดกันนัวกันนะผู้ชมจนกว่าเรื่องนี้ค่ะศาลจะตัดสินจริงๆอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับใครที่เกาะติดสถานการณ์อยู่อย่าพลาดสักวินาทีเดียวค่ะโดยเฉพาะวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ทางด้านทนายอนันต์ชัยค่ะลั่นขีดเส้นตายเชื่อมจิตและแน่นอนนะคะว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาเสนออย่างแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ